เมื่อเลยประเด็นจิตวิญญาณไปก็ยังมีการคุมคุณภาพอะไรอื่นที่ประกอบการใช้กระทำที่ต่างช่วยเสริมย้ำความสำคัญของมัน อีกทั้งการคุมตามที่ว่ายังเนื่องเป็นสาย และประเด็นตัวอย่างสำคัญสำคัญก็เช่น รูปแบบวิธีการทำหน้าที่นี้เป็นเงื่อนกำหนดโครงสร้างหน้าที่อื่นๆในระบบหน้าที่ของรัฐสภา หน้าที่ทั้งหมดของรัฐสภาต้องเข้าเป็นชุดเดียวกัน หากพูดว่าเอาโครงสร้างหน้าที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นตัวตั้งหน้าที่ที่เหลือก็ต้องมีโครงสร้างสอดรับเป็นชุดเดียวกัน รูปแบบระเบียบวิธีของหน้าที่นี้เป็นเงื่อนกำหนดโครงสร้างกายภาพของรัฐสภา ผลจากการทำหน้าที่ของรัฐสภาเป็นผลึกแกนอันกำหนดโครงสร้างรัฐธรรมนูญ ถ้าเป็นระเบียบวิธีที่ผิดพลาดก็จะไม่สามารถสกัดความชั่วร้ายได้ เมื่อไม่ได้ก็ต้องปบปะ ต้องสร้างองค์กรอิสระขึ้นมามากมายเกินกว่ามาตรฐานที่ต้องมี ต้องสร้างมาตรการอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะทำให้รัฐธรรมนูญใหญ่โตเทอะทะ ต้องสิ้นเปลืองทั้งทุนและเวลา แถมทั้งยังขัดแข้งขา กลายเป็นทุจริตก็ป้องกันไม่ได้ทั้งดีก็ทำยาก โครงสร้างของรัฐธรรมนูญกำหนดกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ นี่ก็ตรงไปตรงมาถ้ารูปแบบถูกต้องก็สามารถสกัดการอะไรที่ไม่พึงประสงค์ได้ดี เช่นกรณีเลือกตั้งก็ไม่ต้องเพ่งเล็งผู้สมัครเป็นกรณีพิเศษ ถ้าเปรียบระบบเป็นม้าการเลือกตั้งก็เป็นการหาคนมาขี่ม้า ม้าพยศวิธีเลือกก็อย่างหนึ่งไม่พยศก็อีกอย่าง เงื่อนไขเหล่านี้มันแปรตามระเบียบวิธีต้น โครงสร้างของรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเป็นเงื่อนกำหนดเหล่ากฎหมายต่างๆกฎหมายต่างๆก็เช่นกัน ถ้าโดยอ้อมมันก็แปรตามรัฐธรรมนูญและกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ เหล่ากฎหมายต่างๆเป็นเงื่อนกำหนดพฤติกรรมของเหล่าชนประชา สุดท้ายก็เนื่องถึงวิถีชีวิต ชนประชาต้องปรับตัวให้สอดคล้อง ผลจากการทำหน้าที่ของรัฐสภาเป็นตัวกำหนดเนื้องานเนื่องเป็นลำดับชั้นของสังคม นี้ก็เหมือนการพายเรือที่การพายตามน้ำย่อมมีจำนวนปริมาณงานต่างกับการพายทวนน้ำ อิทธิพลของหน้าที่นี้เป็นเงื่อนกำหนดประสิทธิภาพของเนื้อหา ลำดับและชุดของกฎหมาย เรื่องกฎหมายนั้นด้วยบทบาทการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่มีรูปแบบอันถูกต้อง มันมีอะไรมากกว่าการกรองในรูปแบบปัจจุบันที่รอกรองแค่เนื้อหาแต่ละฉบับแต่เข้าถึงมิติความเป็นชุดของกฎหมาย นอกจากเกี่ยวตัวเนื้อหามันก็ยังมีลำดับมีความเร็วความเร่งและมีสภาพบังคับของกฎหมาย การทำหน้าที่นี้ของรัฐสภาเป็นตัวกำหนดสภาพบังคับทั้งของรัฐธรรมนูญและกฎหมายต่างๆมักจะมีการเข้าใจผิดอยู่เสมอว่า รัฐธรรมนูญไม่มีสภาพบังคับ ตามจริงแล้วมาตรการนี่แหละคือมาตรการบังคับ แต่เนื่องจากที่ผ่านมาระเบียบวิธีมันผิดผิดก็เทียบเท่ากับไม่มีแต่ถ้าวางถูกก็จะกลายเป็นมี กฎหมายต่างๆก็เช่นกันที่มีสภาพบังคับอยู่ตรงการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้ ถ้าจับหัวติดก็เป็นเรื่อง อิทธิพลของหน้าที่นี้เป็นเรื่องกำหนดทิศทางหรือวิญญาณหรือจริยธรรมของผู้ใช้อำนาจบริหารและอื่นๆโดยอ้อม รูปแบบการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผิดพลาดมันผลิตความชั่วร้ายมาหล่อหลอมทุกคืนวัน ภายใต้การเรียนรู้และปรับตัวสอดคล้องคุณธรรมจริยธรรมลดลงสวนเจตนาถึงตอนนี้ก็ร่ำร้องเรียกหา ร่ำร้องเรียกหาจิตสำนึกจากตัวบุคคลเพราะคิดว่าตัวบุคคลนั่นแหละจะผิด และพยายามสร้างมาตรการต่างๆนานาขึ้นมาต้าน ทั้งที่เราตัวบุคคลเป็นผลตามไม่ใช่เหตุต้น ดูช่างน่าขำมากๆถ้าพิจารณาให้ดี ด้านหนึ่งคือระบบมันขมีขมันผลิตความชั่วร้ายอย่างมีพลังทุกคืนวัน ส่วนอีกด้านแค่นผลิตความดีงามแยกย่อยขึ้นสวนต้าน ไม่ว่าจะสร้างวัดวา สร้างตำราให้ฝึกฝนศึกษาหรือด้วยมาตรการนานา ซึ่งแท้จริงแล้ววิธีการแก้มีอย่างง่ายๆก็แค่วางระเบียบวิธีของการอภิปรายไม่ไว้วางใจให้ถูก ก็เท่านั้น อิทธิพลของหน้าที่นี้ ควบคุมการทุจริตประพฤติมิชอบของผู้ใช้อำนาจบริหาร และอื่นๆโดยอ้อม การทำหน้าที่ของรัฐสภาที่ถูกต้อง คือเคล็ดลับในการควบคุมการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ใครที่คิดว่าการซื้อสิทธิ์ขายเสียงแก้ไม่ได้นั้นคิดผิด การแก้กันตรงมาตรการที่เป็นการกำจัดแรงจูงใจในการซื้อนี่แหละ ที่แก้ได้ อิทธิพลของหน้าที่นี้เป็นเงื่อนกำหนดนโยบายบริหารและจังหวะทางเลือกของการบริหาร ใครที่คิดว่าการทุจริตเชิงนโยบายแก้ไม่ได้นั้นคิดผิด ก็มาตรการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่มีระเบียบวิธีที่ถูกต้องนี่แหละที่เป็นเพียงหนึ่งเดียวที่สามารถจัดการต่อปัญหาคาใจประเด็นนี้ได้ ผลที่เกิดจากการทำหน้าที่นี้เป็นบท และแบบเรียนจริงของสังคม การทำหน้าที่ของรัฐสภา ภายใต้กาลเวลา สร้างอิทธิพลเกิดผลเป็นวัฒนธรรม อนาคตจะเป็นไทยหรือทาส จะนรกหรือสวรรค์โดยไทยนั้นมันไม่ต้องลงทุนอะไรกันมากมาย และวิธีการมันก็แสนจะง่ายแค่ฝังเข็มให้ถูกที่เพียงนิดเดียว และด้วยการกระทำที่ง่ายๆเพียงแค่เท่านี้ ก็จะมีผลลัพธ์นับได้อนันต์ ที่แม้ต่อให้ทุกตารางตลอดทั่วแคว้นแดนไทยปูลาดหรือกระรามไปด้วยทองคำหนาถึง1 ฟุตก็ยังไม่อาจจะเอามาตีค่าหาความเทียมทัดได้